สวัสดีครับผมสวัสดี FC ของเปียกโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับมี อินเวอร์เตอร์ ส่งกลับมานะครับ อาการเสียนะครับคือ terminal COM กับ D1 ไม่สามารถสั่งงานแบบสวิตช์ลูกลอยได้ นะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อัปเดตถึงอาการนะครับตัว Error E08 นะครับของ UMC หรือของ PK นะครับที่ ท่านใดที่สั่งซื้อไปนะครับ ที่เกิดอาการตอนเช้าไม่ยอมทำงานนะครับ ดูจากโค้ด ตัวนี้นะครับช่วงเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ถ้าของใครขึ้น Error นะครับ ส่งกลับมานะครับอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับเพราะว่าเจอไวรัส ส่วนตัวนี้นะครับผม สวิตช์ลูกลอยกับ D1 ผมทดลองแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมลองต่อ คอมกับ D1 นะ เห็นไหม อ๋อมันหลุด ตัวนี้มันหลุด สมมุติว่าผมทำเป็นลูกลอยแล้วกัน นี่ต่อ ครับมันก็จะทำงานนะครับ มาดูนะ ถ้าเกิดว่าน้ำเต็มนะครับ หยุดแล้ว ต้องใส่ R ด้วยนะครับ R สำคัญนะครับ R 4.7 นะครับ 4.7K นะครับ เพราะว่าไฟที่ออกมาเนี่ย ในช่องคอมกับ D1 เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 25 โวลต์นะครับผม นะผมจะเช็คไฟให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน จะมีไฟออกมาอยู่ที่ช่องคอมกับ D1 นะครับ อยู่ที่ 25 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่ตัว R เนี่ยนานๆไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ เสียหายได้นะครับต้องมีนะครับต้องมี นะ ดูทีนี้ผมจะลอง จำลองนะครับ จำลองว่า ลูกลอยสั่งทำงานแล้วกัน ผมจะม้วนงอๆมาเนี่ย แล้วก็เอาไปแตะตรงนี้ เห็นไหม ตัวเครื่องก็จะสั่งทำงานอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้เป็นปั๊ม single phase นะครับ วิธีตรวจสอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้ดู นะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ มันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมหามุมก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ ลูกลอยต่ออยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำเต็มลูกลอยจากกัน หยุดนะครับผม ทีนี้ วิธีการเช็คนะครับ สั่งให้เครื่องทำงาน เครื่องก็จะเริ่มรันนะครับตอนนี้เห็นไหม กระแสก็วิ่งขึ้นไปตอนนี้แดดมันเริ่มจะค่ำแล้ว ทีนี้ผมจะมาเช็คโวลต์ให้ดูนะครับ U กับ V นะครับผม วัดไปที่ AC โวลต์นะครับ AC โวลต์ ตอนนี้โวลต์ ออกมาอยู่ที่100กว่าโวลต์นะครับ ตรงนี้ U กับ V นะครับผม U กับ W นะครับ เห็นไหมโวลต์มันจะไม่เท่ากัน ตัวนี้ก็คือ single phase นะครับ ถ้าเราจับโวลต์ output นะครับ3ช่องนะครับ U V W ถ้าโวลต์ออกมาไม่เท่ากันนะครับ แสดงว่าเป็น single phase อยู่ ถ้าเกิดมาออกมาเท่ากันนะครับ หรือเรา no load เลยก็ได้นะครับ no load เลย โดยไม่ต้องต่อมอเตอร์นะครับ เช็คเปล่าๆนะครับผม เช็คตัวเปล่าว่า ตรง UVW ตรงนี้นะครับ นี่ UVW ตรงนี้เราก็ถอดสายไฟออกเลย สายปั๊มตรงนี้นะ ถอดออกเลยแล้วก็เช็ค <coughs> เบื้องต้นนะครับเช็ค อินเวอร์เตอร์ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ กด stop ได้นะครับกด stop ได้ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู แดดมันอันนี้นิดนึง วิธีการนะครับเช็ค ประสิทธิภาพของมอเตอร์นะครับ เช็คว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับเบื้องต้นนะครับ โดยการที่ ต่อโซล่าเซลล์หรือ ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมต่อโซล่าเซลล์เข้ามานะครับ อยู่ที่ช่อง บวกลบนะครับ ตัวนี้เป็นลบตัวข้างล่างเป็นบวกนะครับ ตรงนี้เราต่อ ใช้สวิตช์ มันจะขึ้นไฟตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับผม มันจะขึ้นตรง local remote มองเห็นหรือเปล่า แดดนะครับมันแดด เห็นไหม local remote นะครับไฟสีแดง ตรงนี้ ถ้าเราตั้งสวิตช์ลูกลอยนะครับ ถ้าลูกลอยไม่สั่งทำงานนะครับผม ปกติถ้า ในสถานะ local remote เนี่ย ถ้าเราปิดไฟนะครับแล้วเปิดใหม่มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ มันต้องปิดไฟ ปิด เบรกเกอร์นะครับผมเอาเบรกเกอร์ลง นะครับ เอาเบรกเกอร์ลง พอไฟดับนะดับแล้ว พอเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะคราวนี้เปิดเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ อันดับแรกมันจะโชว์ run เลยเห็นไหมเพราะว่า สวิตช์ลูกลอยเราต่ออยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า อินเวอร์เตอร์ สถานะทำงานปกติจะเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ถึง 50 เฮิรตซ์นะครับกด shift ดู ตัวนี้โวลต์ผมต่อไว้เพียง235โวลต์นะครับ DC AC ก็จะออกมาประมาณ166โวลต์ นะครับ เรามาเช็คดูคราวนี้ เอามิเตอร์นะครับ ตั้งไปที่ AC โวลต์นะครับ AC นะครับผม เราก็วัดไปที่ U กับ V นะครับ เห็นไหม162โวลต์นะครับ แล้วก็ U กับ W 196โวลต์ แล้วก็ V กับ W 162โวลต์นะครับมันจะเท่ากันกับ U กับ V นะครับ U กับ W ถ้า ค่าตัวเลขเป็นแบบนี้นะ แสดงว่าอินเวอร์เตอร์ของเราถูกเซตค่าไว้เป็น single phase นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่า ให้เป็น3เฟสให้ดูว่า U กับ V U กับ W เนี่ย มันจะเท่ากันไหมนะครับ กด stop ก่อนนะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บปิดไฟนะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บดับไฟ พอดับไฟเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดไฟขึ้นปุ๊บ เราดูความถี่นะครับ ความถี่จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึง50เฮิรตซ์นะครับผม อันนี้ก็ถึง50เฮิรตซ์แล้วนะครับเรากด shift ดู ตัวแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่236โวลต์ โวลต์อยู่ที่167โวลต์ output นะครับผมจะมาเช็คตรงนี้ นะ U กับ V นะครับ U กับ V 175 โวลต์ U กับ W 175 โวลต์เห็นไหม มันจะเท่ากันทั้ง3ขดนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ หมุนให้มันแน่นๆก่อน U กับ V 175.6 มองเห็นไหม แดดมันส่องครับ อันนี้ U กับ V นะครับ175อ้าว U กับ W เห็นไหม 175.4 174.6.7 174.4 นะครับแล้วไอ้โวลต์มันจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันประมาณนี้นะ 175 174.9 174.8 นะครับ นี่ก็คือ ตั้งค่าให้เป็น3เฟสนะครับผม ทีนี้ตัวนี้นะครับแก้ไขไปแล้วเรื่องของอาการ เสีย เดี๋ยวผมจะต่อทิ้งไว้นะครับว่าพรุ่งนี้เขาจะทำงานเองหรือเปล่านะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับมาครบทุกรุ่นแล้วนะครับตอนนี้สั่งได้เลย ราคามิตรภาพนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะตั้งค่ากลับให้เป็น1เฟสเหมือนเดิมนะครับ ปิดไฟนะครับตั้งค่าเสร็จปิดไฟ ปิดไฟเสร็จปุ๊บพอเปิดไฟปั๊บมันก็จะทำงานเลย ดับแล้วเปิดไฟนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังติดตั้งบลูกี้นี่
อ๋อกำลังไลฟ์สด
อ๋อ
test ทดสอบอินเวอร์เตอร์อยู่
โอ้ อันนี้ปั๊มตัวใหญ่เลย
ใช่ครับอ๋อยังไม่ได้ต่อปั๊มนะครับ เอาต่อปั๊มก่อน มาจากไหนครับ
มาแต่โคกจานนั่นแหละ
โคกจานสนใจพลังงานแสงอาทิตย์ไหมครับ
สนใจนี่แหละ
เอาไปสูบน้ำบาดาลหรือน้ำอะไรครับ
สูบน้ำบาดาลเลย
นี่น้ำบาดาลน้ำดีไหมล่ะ
น้ำดี
ถ้าน้ำดีน้ำเยอะก็ต้องเอารุ่นท่อ2 นิ้ว3 นิ้วไปเลย
2 นิ้ว 2 นิ้ว 2 เมตรนี่บอก
นี่เห็นไหมตั้งอยู่ข้างใน เอานะครับ
อันนี้ก็ใช้ของโซล่าเซลล์
ใช่ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเทสปั๊ม
ตัดเครื่อง
เดี๋ยวเข้ามาข้างในก็ได้ครับ เปิดแล้วนะครับ มาแล้ว ตอนนี้แดดก็จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเปิดทิ้งไว้ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะทำงานอัตโนมัติหรือเปล่านะครับวันนี้มี แขกมาเดี๋ยวต้องขอไลฟ์สด พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบายลูกค้ามาขายของก่อน ฮิว